Hot Sport สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอด Hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอด Hotsport เท่านั้นพลพรรคพึ่งพิฆาตเปิดหัวศึกพรีเมียร์ลีกเกมแรกด้วยฟอร์มที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสามารถบุกไปไล่ตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้แบบสุดเดือด สองประตูต่อสอง ทั้งๆที่ถูกนำไปก่อนถึงสองลูกนะครับทำให้เวลานี้มีอยู่หนึ่งแต้มในกระเป๋าสภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในเกมนี้นะครับยังไม่สามารถใช้งานเซกี้กานอสอีธานพินน็อกและคริสโตเฟอร์อาเยอร์สามกำลังหลักนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนคนอื่นๆทำผลงานได้ดีจากนัดที่แล้วพร้อมลงทำศึกในเกมนี้นะครับคาดว่าโทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมจะส่งอีวานโทนี่ยืนเป็นหน้าเป้าและมีบียองเอมโบโลกับโยอันวิซ่าเป็นตัวลุกริมเส้นส่วนแดนกลางจะใช้งานคริสเตียนนอร์กาดและจอร์ดดาซินวาน่าจะได้ลงเป็นห้องเครื่องให้ทีมในวันนี้นะครับขณะที่แนวรับยังใช้งานเป็นเบนมีกับปอนตุสเยนสันนั่นเองนะครับทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้แฟนบอลต้องชอกช้ำหนักนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่สุดๆประเดิมฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ด้วยการพ่ายคาบ้านตัวเองให้กับไบรตันด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง แบบไม่น่าเชื่อทำให้ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกในแมตช์นี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์เมื่ออองโทนี่มาร์กซิยาลนะครับกลับมาซ้อมได้แล้วและมีลุ้นเป็นตัวจริงส่วนคริสเตียโนโรนัลโดต้องดูสภาพร่างกายว่าฟิตเต็มที่หรือยังแต่อาจจะต้องเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับเกมนี้เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์จะส่งอองโทนี่มาร์กซิยาลเป็นหัวหอกตัวเป้าและเจดอนซันโชกับบรูโน่แฟร์นันด์นะครับเป็นตัวทำเกมรุกส่วนแดนกลางจะใช้งานคริสเตียนอีเล็กเซนกับเฟสคอยขับเคลื่อนเกมขณะที่แนวรับนะครับจะใช้ลิซันโดมาร์ติเนสน่าจะยังได้จับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเบรนท์ฟอร์ดเก็บหนึ่งแต้มได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่แล้วด้วยการบุกไปไล่เจ้าเลสเตอร์ซิตี้มาแบบสุดเดือดทำให้นักเตะกำลังคึกคักเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มการเล่นต้องบอกเลยว่าย่ำแย่สุดขีดจนพ่ายคาลังตัวเองไปแล้วทำให้เจ้าถิ่นไม่ได้เกรงกลัวผู้มาเยือนสักเท่าไหร่เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นจะวิ่งสู้ฟัดเข้าใส่อย่างแน่นอนนะครับเพราะรู้ดีว่าปีศาจแดงไม่ชอบบอลสไตล์ที่บีบเร็วเข้าหาและน่าจะทำให้เกมของผู้มาเยือนอึดอัดอย่างแน่นอนซึ่งหากแมนยูยังไม่สามารถหาทางแก้ไขได้นะครับหรือยกระดับฟอร์มการเล่นจากเกมแรกมาได้เชื่อว่าเกมนี้อาจจะลำบากอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็มั่นใจนะครับพลพรรคพึ่งพิฆาตโอกาสมีแต้มสูงผลเสมอเป็นไปได้มากที่สุดแต่ถ้าเจ้าถิ่นใช้โอกาสไม่เปลืองจบสกอร์คมๆก็อาจจะยัดเยียดความปราชัยให้กับปีศาจแดงเป็นเกมที่สองติดต่อกันก็เป็นได้นะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองประตูต่อสองฟันธงครับผม แล้วเพื่อนๆเลยครับ คิดว่ายังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้ไหม คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ